สวัสดีครับ หลายคนสอบถามผมเข้ามาคุณอนุวัฒน์เปิดประเทศแล้ว มีเงินก้อนหนึ่งจะนำเงินไปลงทุนอะไรดี ถ้านำไปฝากเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปโอ้โหดอกเบี้ยมันน้อยมาก แต่ว่าถ้านำไปลงทุนแบบอื่น 1 ความเสี่ยงสูง 2 คือกลัวถูกหลอก ตอนนี้ถ้าไว้หาข้อมูลนะครับ ถ้าจะลงทุนจริงๆ แนะนำซื้อพันธบัตรครับ ความเสี่ยงน้อย ผลตอบแทนดี แล้วก็ดอกเบี้ยสูงฮะ ตอนนี้ที่ให้แนะนำน่าจะเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี้ยธนาคารกรุงไทยเขาจะเปิดขายพันธบัตรออมทรัพย์วอลเล็ตสบมครั้งที่ 5 รุ่นออมไปด้วยกัน เขามีด้วยกัน 2 รุ่นนะฮะ รุ่นอายุ 5 ปีกับรุ่นอายุ 10 ปีนะครับ ที่บอกไป 2 รุ่นนี้น่าสนใจแล้วแต่คุณเลือกนะครับ ที่เขาบอกว่าความเสี่ยงน้อยแน่นอนฮะ ซื้อพันธบัตรความเสี่ยงน้อยแน่นอนนะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่องคืออะไร เขาซื้อขายผ่านทางแอปพลิเคชัน "เป๋าตัง"ฮะ คุณมี "เป๋าตัง" มีแอป "เป๋าตัง" อยู่ในมือถือ คุณก็สามารถซื้อพันธบัตรนี้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปธนาคารกรุงไทย ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครครับ ใช้แอปพลิเคชัน "เป๋าตัง" เห็นไหมฮะ ซื้อง่ายขายคล่องทีเดียวนะครับ ผลตอบแทนสูงดอก 4%ฮะ เห็นแล้วตาลุกวาว ดอก 4% ดอก 4% ยังไงบ้าง มาดูรุ่นอายุ 5 ปีนะฮะ รุ่นอายุ 5 ปีพันธบัตรนี้นะครับเขาจ่ายปันผลหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยแบบเป็นขั้นบันไดครับ ปีที่ 5 ร้อยละ 3 ต่อปี เฉลี่ยแล้วเนี่ยร้อยละ 2.1 ต่อปี มาดูพันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ ปีที่ 10 ร้อยละ 4 ต่อปีฮะ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเฉลี่ยรายปีเนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้ว 10 ปีนะฮะ ก็จะอยู่ที่ร้อยละ 3 ต่อปีฮะ เห็นไหมครับ คุ้มมากทีเดียวนะฮะ ถึงบอกว่าเห็นดอกเบี้ยแล้วตาโตครับ ที่สำคัญคือเขาจ่ายปันผลทุก 3 เดือนฮะ จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน นั่นหมายความว่าปีหนึ่งปันผล 4 ครั้งนะครับ ปีหนึ่งปันผล 4 ครั้ง ซื้อง่ายขายคล่อง เห็นไหมฮะ ซื้อง่ายขายคล่องผ่านแอปพลิเคชัน "เป๋าตัง" ดอกดีฮะ ที่สำคัญปันผล 3 เดือนครั้ง คุณสามารถซื้อขายผ่านทางแอปพลิเคชัน "เป๋าตัง" ได้ ไม่จำเป็นต้องไปธนาคาร สะดวกสบายมากครับ ที่สำคัญก็คือว่า คุณมีเงินเพียงแค่ 100 บาท คุณก็สามารถซื้อพันธบัตรนี้ได้ เพราะอัตราขั้นต่ำในการซื้อพันธบัตรนี้นะครับ 100 บาทไม่เกิน 10 ล้านบาทครับ ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจนะครับ ผมก็ว่าจะไปจองเหมือนกัน ก็ไปหาข้อมูลมานะฮะว่าจองวันไหน เขาจองวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ถึง 3 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับย้ำนะครับว่าคุณไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยซื้อง่ายขายคล่องผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังคนก็เลยถามผมต่อว่าแล้วเวลาเขาซื้อขายผ่านตังแอปเป๋าตังทำยังไงอันดับแรกครับคุณต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนผมเชื่อว่าทุกๆคนโหลดแล้วนะฮะมีแอปเป๋าตังกันแล้วไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียน Wallet สบมครับ จากนั้นเติมเงินเข้า Wallet สบมครับแล้วก็ซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ได้เลยนะครับเห็นไหมครับวิธีการแค่นี้เองง่ายสะดวกสบายย้ำนะครับซื้อขายตั้งแต่15พฤศจิกายนถึง3ธันวาคม2564 8:30 น.ไม่ต้องไปธนาคารกรุงไทยซื้อขายง่ายๆครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เจอกันฮะเพราะว่าผมก็ว่าจะไปซื้อกับเขาเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ